สวัสดีครับ อยู่ดีๆก็มีเพื่อนบ้านมานะครับนกกระเรียนมาบุกบ้าน มันไม่กลัวเลยนะฮะเดี๋ยวลองเดินไปใกล้ๆดู กลัวไหมวะ อ่ะไปละ เห็นมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ สงสัยมันเป็นคู่มันครับมันมาเป็นคู่ครับ ไปไหนละอ่ะเนี่ย นี่ฮะ เฮ้ย <laughs> มันได้ยินเสียงเรานะเมื่อกี้เฮ้ย โอเค